วันนี้ก็เปิดคลิปกันแบบเปื่อยๆนิดนึงนะหลายคนก็ชอบถามว่าทำไมถึงชื่อช่อง Zombie Sensei Zombie Sensei ก็สภาพกูมันซอมบี้ไหมล่ะ ไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับผมซอมบี้เซนเซนะครับ ช่วงบ่ายแบบนี้ก็อยากจะหาอะไรกินรองท้องอุ่นๆร้อนๆกินแบบข้าวต้มหรือน้ำซุปอะไรอย่างจะมีเมนูหนึ่งนะครับเมนูอาหารญี่ปุ่นที่หลายคนอาจจะไม่รู้จักหรืออาจจะรู้จักอยู่แล้ว เมนูนี้นะครับเรียกว่าโอชาสุเกะหรือข้าวราดน้ำชาครับพูดถูกปะวะกู search Google มา ก็มันจะเป็นเมนูที่หลายคนน่าจะเคยเห็นในซีรีส์ญี่ปุ่นการ์ตูนญี่ปุ่นหรืออ่านนิยายหรือว่าอ่านหนังสือการ์ตูนมาเนี่ยก็อาจจะเคยได้ยินถึงเมนูนี้กันมาบ้างนะครับมันจะเป็นเมนูที่ข้าวสวยญี่ปุ่นร้อนๆเนี่ยใส่สาหร่ายปลาแห้งก็ราดด้วยน้ำชาร้อนๆอะไรอย่างนี้นะครับมันอาจจะฟังดูแปลกนะกินข้าวกับน้ำชาจริงๆมันเป็นเมนูที่คนญี่ปุ่นกินกันบ่อยมากผมก็เห็นบ่อยมากๆในหนังในซีรีส์อะไรอย่างนี้มันก็เป็นการรวมเสน่ห์ของความอร่อยหลายๆอย่างเข้าด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นข้าวแล้วก็ชาญี่ปุ่นชาที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์มากๆการผสมผสานที่ลงตัวมากๆก็นั่นแหละครับมันก็เป็นข้อมูลคร่าวๆที่ผมพูดถึงโอชาสุเกะผมพูดถึงมันทำไมวันนี้ผมจะมาทำให้ดูไหมข้าวราดน้ำชานี่มันก็มีสูตรที่ผมคิดขึ้นมาเองสูตรหนึ่งนะครับจะมีข้าวของร้านสะดวกซื้อที่มีเลข7อยู่เมนูหนึ่งที่ผมชอบซื้อมาเอามาใส่กับชาที่แรกกินทุกคนก็อาจจะดูแปลกใช่ไหมแต่มันอร่อยนะเว้ยมันอร่อยมากเลยไม่เชื่อเดี๋ยวจะทำให้ดูมากันเลย มือกระแทกโต๊ะคือเมนูนี้นะครับซึ่งเป็นเมนูที่จะซื้อมากินกับน้ำชาประจำถึงเทเข้าไปอ่ะเดี๋ยวเห็นภาพเอง ว้ายร้อน ว้าย สำหรับเมนูนี้นะครับก็คือข้าวญี่ปุ่นผัดแซลมอนนะฮะก็จะมีข้าวญี่ปุ่นร้อนๆแล้วก็ไข่นิดหน่อยแล้วก็แซลมอนอีกชิ้นเล็กๆนี่เป็นข้าวผัดแซลมอนของร้านสะดวกซื้อที่มีเลข7นะครับปกติเนี่ยจะเอามา ใส่ชาเลยก็คือจะใช้เป็นชาเกียวกุโระใช้ชาอะไรก็ได้แต่ที่ไม่ใช่ชาหวานด้วยอันนี้เพราะว่าช่วงนี้ชอบชาเกียวกุโระครับ มันเป็นชาที่หอมดีนะข้าวมันร้อนมากเว้ยชามันอาจจะเย็นนิดนึงเพราะเพิ่งเอามาจากตู้เย็นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันก็จะพอดีกันนะครับ ก็ไม่ต้องใส่เยอะมากนะใส่ให้มันแบบพอประมาณจะกลายเป็นข้าวต้มไปเลยอันนี้ลองไปทำตามดูได้นะมันอร่อยจริงๆใครที่แบบว่าไปทำตามข้าวผัดข้าวปั้นแล้วอร่อยอ่ะขอบคุณมากเลยขอบคุณจริงๆคืออันนั้นก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันอร่อยขนาดนี้อันนี้อร่อยจริงอันนี้ผมกินมานานแล้วมันก็จะได้เป็นข้าวต้ม ประมาณนี้ อร่อยมากเลย โอชาสึเกะเนี่ยก็จะใส่พวกปลาแห้งหรือว่าสาหร่ายอันนี้มันเป็นข้าวที่มันมีกลิ่นปลาอยู่แล้วอ่ะก็เลยให้ความรู้สึกที่มันน่าจะได้ไปทางญี่ปุ่นมากขึ้นอะไรอย่างนี้ หมดแล้วนี่ก็เป็นเมนูประจำที่ผมเวลาเข้าร้านสะดวกซื้อนะครับก็จะซื้อมากินคือชากับข้าวผัดอันนี้แต่คลิปจะจบแค่นี้มันก็ยังไงยังไงอยู่นะทุกคนชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยจะมีหลายรสชาติหลายแบรนด์มากๆการที่เราจะทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราจะต้องใช้อะไรครับเราต้องใช้น้ำต้มร้อนๆซึ่งผมก็เลยมาคิดว่าการที่เรามีข้าวราดน้ำชาหรือว่าข้าวต้มน้ำชาหรือโอชาสึเกะเนี่ยมันก็คือการเอาน้ำชาไปกินกับของคาวใช่ไหมซึ่งมันจะเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าเกิดว่าเราเอาน้ำชาไปกินกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกทีหนึ่งผมว่ามันอาจจะเข้ากันนะแล้วก็อาจจะมีรสชาติที่แปลกใหม่มากขึ้นนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมจะลองทำอะไรแปลกๆแบบนี้ดูอีกครั้งเหมือนตอนที่ผมทำข้าวผัดข้าวปั้นไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นชื่อว่าเมนูโอชะราเมง ราเมงน้ำชานะครับโดยขั้นตอนของมันก็จะไม่ยากเลยเราก็แค่เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบถ้วยเนี่ยมาใส่น้ำชาร้อนๆลงไปดูซิว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงมันจะต้องเป็นอะไรที่ออกมาดูดีมากๆเลยเพราะว่าราเมงกึ่งสำเร็จรูปหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมันก็มีที่มามาจากญี่ปุ่นใช่ไหมโดยคุณโมฟุกุอันโดะนะครับผู้เป็นพระเจ้าของวงการบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาจจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่อร่อยที่สุดตั้งแต่มีประวัติศาสตร์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขึ้นมานะครับเมนูโอชาราเมงราเมงชาเขียวนั่นเองก็เพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปต้มชากันเลย Let's go ก็อันนี้จะเป็น ชาอันนี้นะฮะชาเกียวคุโระผมชอบ ก็เลยกินแล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ผมจะใช้เนี่ยผมเลือกมา2รสชาตินะครับเป็นรสชาติหมูสับแล้วก็ต้มยำกุ้งนะครับ2อันที่มันยอดนิยมแค่คิดก็น่าอร่อยแล้วอ่ะคือจริงๆโอชาสุเกะของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะต้มชาจริงๆอ่ะที่เป็นผงชาหรือว่าใบชาก็อาจจะหอมกว่านี้นี่มันเป็นชาสำเร็จรูปไงชาบรรจุขวดมันก็อาจจะ drop ลงไปผลลัพธ์ออกมามันก็อร่อยเหมือนกันแหละโอเคชาของเราก็ได้แล้วนะครับตอนนี้เราจะเอาชาเนี่ยเชี่ยร้อนว่ะเอาชาเทลงไปในถ้วย รสต้มยำกุ้ง พูดถึงกลิ่นตอนนี้นะคือมันเป็นกลิ่นที่แปลกมากเว้ยมันเป็นกลิ่นที่แบบหอมชานะแล้วก็ได้กลิ่นแบบว่ากลิ่นบะหมี่สำเร็จรูปแบบกลิ่นมาม่าอะไรเงี้ยไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นไงวะเดี๋ยวเราเจอกันตอนมาม่าสุกแล้วกัน Show time คิดว่าน่าจะได้ที่กันแล้วกับราเมงน้ำชาของเราสีมันก็ดูปกตินะแต่กลิ่นมันแปลกไปนิดนึงถึงเวลามื้ออาหารว่างของซอมบี้sensei ในวันนี้ที่เราต้มมาม่ากินกันยามบ่ายนะครับกลิ่นมันแปลกๆแล้วอะน้ำมันเป็นฟองด้วย มันเป็นฟองๆมันกินได้ปะเนี่ยมีผลวิจัยออกมาหรือเปล่าว่าชาเขียวถ้าเอาไปต้มแล้วใส่มาม่าจะกลายเป็นพิษทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าตายได้กูจะตายไหมเนี่ยแต่กลิ่นมันก็หอมอยู่นะอันนี้ต้มยำกุ้ง มันก็กลิ่นปกตินะหมูสับนะครับอันนี้ใส่น้ำชาลงไปโอชาสึเกะรสชาติจะเป็นยังไง ต้มยำกุ้ง กลิ่นมันรู้สึกต่างมากเลยนะกับมาม่าต้มน้ำธรรมดาแต่ว่า รสชาติเนี่ย ปกติ
KYUTOP.
สำหรับข้อสรุปของคลิปนี้นะครับถ้าเราไม่มีน้ำในบ้านเราใช้ชาต้มครับมันไม่ต่างกันเลย ขอบคุณครับ